เปิดคำพูดเบสท์รักษ์วนีย์พ่อชอบก่อเรื่องให้ใช้หนี้ไม่จบไม่สิ้น เอาเงินไปซื้อกระเป๋ายังดีกว่า จากกรณีข่าวดังนะคะของคุณสมรักษ์คำสิงห์แถมมีข่าวหย่ากับภรรยาแล้วเนี่ยทำเอาหลายคนเห็นใจและก็สงสารครอบครัว โดยเฉพาะลูกสาวคนโตนะคะสาวเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์ค่ะ เพราะเธอเนี่ยคือสุดยอดลูก โอ้โหขยันทำงานหาเงินดูแลใช้หนี้ให้กับครอบครัว ตอนที่ครอบครัวเนี่ยล้มละลายนะคะขณะที่ตอนนี้เนี่ยโลกโซเชียลนะคะโหเรียกว่าขุดไม่หยุดค่ะ มีเรื่องอะไร ไม่ว่าจะบ้านนั้นให้สัมภาษณ์คุณพ่อสมรักสัมภาษณ์ภรรยาสัมภาษณ์หรือว่าลูกสัมภาษณ์เนี่ยชาวเน็ตเนี่ยพร้อมขุดออกมาหมดนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการแชร์คลิปที่สาวเบสนะคะ เคยไปออกรายการชาใจชาริ่งค่ะ EP 3 เมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้ว ซึ่งบางช่วงของรายการนั้นนะคะ น้ำชาพิธีกรเนี่ยถามว่าจากเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิต ซึ่งเบสคำสิงห์เนี่ยก็ตอบว่าจริงๆต้องเป็นเหตุการณ์ยายเสีย แต่กลับไม่ได้ร้องขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนเราเข้าใจว่ามีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ เราต้องอยู่ให้ได้ แต่จะเป็นเรื่องพ่อมากกว่าชอบไปก่อเรื่อง และเราต้องใช้หนี้ให้เขา แล้วมันก็ไม่จบสักที ฟีลเหมือนกับว่าเอาเงินไปซื้อกระเป๋ายังจะดีสักกว่า หนูก็คิดแบบเด็กๆเหมือนกันนะ มีนอนร้องไห้ ถามว่าเคยทะเลาะไหมเธอบอกว่าไม่ค่ะ หนูไม่เคยด่าพ่อไม่เคยว่า ก็คือทุกครั้งที่ขอเงินก็คือโอนให้ตลอด แต่ก็จะมีแอบร้องไห้บ้าง เขาต่อยมวยมาเขาเหนื่อย แล้วอีกอย่างเขาคงไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องเหมือนโดนโกง เหมือนถ้าเราไปพูดเนี่ยมันก็ดูจะตอกย้ำเขาไปหรือเปล่า เบสเนี่ยก็เลยไม่พูดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เธอก็เคยได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเป็นเดอะแบกของครอบครัวไว้กับข่าวสดด้วยนะคะ บอกว่าพอมีคดีล้มละลายเนี่ยก็ทำให้มาคุยกันเงินที่หนูหาได้มันเยอะกว่าพ่อ หนูต้องดูแลทุกอย่างในบ้านแทนพ่อ ก็เลยเปลี่ยนจากพ่อต้องเป็นคนจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ารถ ก็เปลี่ยนมาใช้เงินหนูจ่ายเพราะหนูเนี่ยหาได้เยอะกว่าพ่ออยู่ดี อายุแค่นี้รับผิดชอบครอบครัว ถ้าพูดตรงๆก็หนัก อย่างเพื่อนเนี่ยก็ยังขอตังค์พ่อแม่อยู่บางคนก็นอนตื่นไปเรียน อยากได้อะไรก็โทรบอกพ่อแม่ แต่เราเนี่ยไม่ได้ก็คือตื่นมาก็ต้องทำงาน ดูว่าเดือนนี้จะต้องจ่ายอะไรบ้าง รถพ่อที่ใช้อยู่ก็พังพังบ่อยมาก ซ่อม 4-5 ครั้งก็ไม่หาย บอกพ่อว่าซื้อใหม่ไหมเดี๋ยวหนูซื้อให้ คือพ่อก็ไม่กล้าซื้อรถคันใหม่ และล่าสุดนะคะจากเรื่องราวดังกล่าวของคุณสมรักษ์คำสิงห์ค่ะ ก็มีหลายสื่อเนี่ยรอคำตอบจากสาวเบสมากมายเรียกว่าโหรอเธอเปิดใจสัมภาษณ์ค่ะว่าเธอเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง แล้วเธอเนี่ยจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรนะคะ โดยเธอเนี่ยก็เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่ารอดูทนายว่าจะจัดการอย่างไรนะคะ เท่าที่คุณพ่อเล่าให้ฟังก็คือตรงกับข่าว หนูก็ถามทนาย เดี๋ยวก็จะดำเนินการตามกฎหมายหลังเกิดเรื่องเนี่ยยังไม่ได้คุยกับพ่อไม่มีใครรู้สึกดีกับเรื่องแบบนี้หรอกทุกคนเนี่ยมันก็เสียความรู้สึกที่บ้านตอนแรกเนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน เราไม่รู้ว่ามันมีข่าวนี้ พอเรามาคุยกันในครอบครัวก็โอเค ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าพ่อผิดก็ต้องยอมรับผิดต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำ ถ้าพ่อจะไปฝรั่งเศสหนูออกค่าเครื่องได้ แต่ต้องให้จบเรื่องนี้ซะก่อน พอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว หนูยังให้กำลังใจพ่อเหมือนเดิม แต่หากพ่อผิดก็ต้องรับผิด เราควรให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรเราก็ support พ่อแม่ต่อไป โห เรียกว่าสาวเบสนะคะ เป็นสุดยอดตัวอย่างของลูกกตัญญูจริงๆค่ะ